รวมมือถือลดราคาประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 โดยในแต่ละรุ่นที่เราได้รวบรวมข้อมูลมาครับ บอกได้เลยว่าบางรุ่นเนี่ยลดลงไปหมื่นกว่าบาทก็มีเหมือนกันนะฮะ ส่วนจะมีรุ่นไหนกันนั้นเดี๋ยวไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r y Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับ กับเจ้าตัว Redmi Note 9s โดยรุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอครับมาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full HD Plus นะฮะ ส่วนในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon 720G Octa Core ครับขอความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.3 GHz ส่วนในด้านของกล้องครับตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล บวกด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน เลนส์ macro 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซลนะฮะ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,020 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยเจ้าตัว Redmi Note 9s เนี่ยจะมี 2 ความจุด้วยกันนะครับ ความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น RAM 4 GB ROM 64 ราคาตอนเปิดตัวครับจะอยู่ที่ 6,499 บาทนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 5,299 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้เป็นอีกหนึ่งความจุนะครับนั่นก็คือรุ่น RAM 6 GB ROM 128 ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 7,999 บาทนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ครับในราคาเพียง 6,690 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ โดยทั้ง 2 ความจุนี้ครับราคาที่ลดลงไปเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณพันกว่าบาทเลยนะฮะ โดยราคานี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Lazada เองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางออฟไลน์นะครับอย่างศูนย์บริการ Xiaomi เนี่ยบอกได้เลยว่าก็จะจำหน่ายราคานี้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านจำหน่ายมือถือทั่วๆไปเนี่ยก็ลองสอบถามดูนะครับว่าจำหน่ายราคาไหน และนี่เลยครับก็คือ Redmi Note 9s รุ่นถัดมานะครับนั่นก็คือ Redmi Note 9 Pro ครับโดยรุ่นนี้ฮะจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus นะครับในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snap 720G นะครับ Octa Core เคาะความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.3 GHz ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ macro 5 ล้านแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,020 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 30 วัตต์นะฮะโดยรุ่นที่เราจะเอามานำเสนอนะครับนั่นก็คือรุ่นที่ใช้ความจุ RAM 6 GB นะครับ ROM 128 โดยราคาเปิดตัวครับรุ่นนี้เนี่ยจะเปิดตัวอยู่ที่ 9,999 บาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ครับในราคาเพียง 7,590 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะฮะโดยในราคานี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้นะครับตามช่องทางออนไลน์หรือว่าจะเป็น Top Value เองนะครับก็จะจำหน่ายอยู่ราคานี้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นศูนย์บริการนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับเป็น 7,900 กว่าบาทประมาณนี้นะครับต่างกันอยู่ประมาณ 400 บาท อยู่ที่คุณผู้ชมนะครับว่าจะสะดวกซื้อทางช่องทางไหนมากกว่ากันนะครับและนี่เลยฮะก็คือ Redmi Note 9 Pro รุ่นถัดมานะครับนั่นก็คือเจ้าตัว POCO X3 NFC ครับรุ่นนี้ฮะจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full HD Plus นะครับแล้วก็ให้ค่า refresh rate หน้าจอมาที่ 120 Hz เลยนะฮะในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snap 732G Octa Core นะฮะ clock ความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 2.3 GHz ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 13 ล้านครับเลนส์ macro 2 ล้านแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะฮะแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,160 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 33 วัตต์นะฮะโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีวางจำหน่ายนะครับเป็น 2 ความจุด้วยกันโดยความจุแรกครับก็จะเป็นรุ่นแรม6 GB นะครับรอม 64 ราคาตอนเปิดตัวนะครับก็จะอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 5,999 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็นรุ่นแรม6 GB นะครับรอม 128 ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 7,999 บาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาที่คุณผู้ชมสามารถซื้อได้ก็จะอยู่ที่ 6,299 บาทนั่นเองนะครับลดลงไปเนี่ยพันกว่าบาทเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อในราคานี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับในด้านของช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada แล้วก็ในด้านของช่องทางออฟไลน์เหมือนกันนะครับทางช็อป Xiaomi เนี่ยก็ได้มีการจำหน่ายในราคานี้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าโปรโมชั่นเนี่ยจะหมดช่วงไหนนะฮะและนี่เลยครับก็คือ POCO X3 NFC รุ่นถัดมาครับนั่นก็คือ Vivo V19 ครับโดยรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.44 นิ้ว ความละเอียดก็จะเป็น Full HD Plus นะครับในด้านการทำงานเนี่ยตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon 712 Octa Core เขาความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.3 GHz ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ macro 2 ล้านแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลฮะแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 33 วัตต์นะฮะโดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีความจุเดียวเลยนะครับนั่นก็คือรุ่นแรม8 GB นะครับรอม 128 ราคาตอนเปิดตัวครับก็จะอยู่ที่ 12,999 บาทครับแต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 8,999 บาท ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับราคาประหยัดลงไปถึง 4,000 บาทเลยนะฮะโดยราคานี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Banana IT นะครับทางออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Shopee Lazada เองได้หมดเลยนะครับใครที่อยากจะได้รีบกดสั่งซื้อเลยนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัด รุ่นถัดมาครับนั่นก็คือ OnePlus 8T นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.55 นิ้วครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full HD Plus นะฮะค่า refresh rate หน้าจอรุ่นนี้ให้มาสูงถึง 120 Hz ด้วยกัน ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็นตัวแรงอย่าง Snapdragon 865 Octa Core ข้อความเร็วสูงสุดครับจะอยู่ที่ 2.84 GHz ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 16 ล้านเลนส์ macro 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์เลยนะครับโดยรุ่นความจุที่เราเอามานำเสนอนะครับนั่นก็คือรุ่นแรม8 GB นะครับรอม 128 ราคาตอนเปิดตัวครับอยู่ที่ 24,990 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 1,990 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับใครสนใจก็สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางออฟไลน์เนี่ยก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับว่าราคานี้ยังได้อยู่หรือเปล่านะฮะและนี่เลยครับก็คือ OnePlus 8T รุ่นถัดมาครับนั่นก็คือ Huawei Nova 7 ครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full HD Plus นะครับในด้านการทำงานครับรุ่นนี้เลือกใช้ CPU เป็น Kirin 985 Octa Core ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.58 GHz นะครับในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักครับจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ telephoto 8 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านนะครับส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 40 วัตต์นะฮะในด้านของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความจุเดียวเลยนะครับนั่นก็คือรุ่นแรม8 GB ROM 256 ราคาตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ 16,990 บาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 19,990 บาท ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับประหยัดลงไปถึง 6,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจในราคานี้เนี่ยสามารถซื้อได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าจะเป็นทางแบบออฟไลน์นะครับทางช็อปหัวเว่ยเนี่ยก็จะจำหน่ายราคานี้เช่นเดียวกันนะครับใครสนใจรีบกดสั่งซื้อเลยนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะรุ่นถัดมานะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy A71 5G ครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full HD Plus ในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Exynos 980 Octa Core ข้อความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.2 GHz ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกัน ตัวหลักครับจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ 12 ล้านเลนส์ macro 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะฮะแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์นะครับโดยเจ้าตัว A71 ตัวนี้ครับก็จะมีความจุเดียวเลยนะครับนั่นก็คือรุ่นแรม8 GB ROM 128 ราคาตอนเปิดตัวครับจะอยู่ที่ 19,990 บาทครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียง 12,990 บาท ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับซึ่งประหยัดราคาลงไปถึง 7,000 บาทเลยนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมสามารถซื้อได้นะครับตามลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะเป็นช็อป Samsung เองครับตอนนี้เนี่ยก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับใครที่อยากจะได้นะครับรีบสั่งซื้อเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy A71 5G ลำดับถัดมานะครับเราจะขอเอามานำเสนอ 2 รุ่นพร้อมๆกันเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว OPPO Reno4 แล้วก็ OPPO Reno4 Pro นั่นเองนะครับในด้านของหน้าจอครับเจ้าตัว Reno 4 ธรรมดาครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.4 นิ้ว เจ้าตัว Reno 4 Pro ครับจะให้มาอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับความละเอียดทั้งคู่เนี่ยเป็น Full HD Plus เหมือนกัน แต่ว่าในด้านของเจ้าตัว Reno 4 Pro ครับตัวนี้จะให้ค่า refresh rate มาที่ 90 Hz นะครับในด้านการทำงานครับเจ้าตัว Reno 4 ธรรมดาเนี่ยจะให้ CPU มาเป็น Snap 720G นะครับ Octa Core ข้อความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.3 GHz นะครับส่วนเจ้าตัว Reno 4 Pro ครับจะให้มาเป็นเจ้าตัว Snap 765G นะครับ Octa Core ข้อความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2.4 GHz นะฮะในด้านของเรื่องกล้องครับเจ้าตัว Reno 4 ธรรมดาครับจะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 4 ตัวด้วยกัน ตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลครับบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ mono อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนเจ้าตัว Reno 4 Pro ครับจะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวด้วยกันนะครับตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ telephoto อีก 13 ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าทั้งคู่ครับจะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัว Reno 4 ธรรมดาครับจะให้มาอีกเลนส์หนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว AI Smart Sensor นั่นเองนะครับเอาไว้เวลาแบบสแกนอะไรต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดเลยนะฮะในด้านของแบตเตอรี่ครับเจ้าตัว Reno 4 ธรรมดาครับจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,015 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 30 วัตต์นะครับส่วนเจ้าตัว Reno 4 Pro ครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์เลยนะครับมาดูในด้านของราคาครับเริ่มต้นกับเจ้าตัว Reno 4 ธรรมดาเลยนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความจุเดียวนั่นก็คือรุ่น RAM 8 GB ครับ ROM 128 ราคาตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ 11,990 บาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาที่จำหน่ายอยู่นะครับก็จะจำหน่ายอยู่ที่ 19,990 บาทนะครับลดลงไป 1,000 บาทนั่นเองส่วนเจ้าตัว Reno 4 Pro ครับก็จะมีความจุเดียวเช่นกันนั่นก็คือรุ่น RAM 12 GB ครับ ROM 256 ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 24,990 บาทนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับจะสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 24,000 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับประหยัดลงไปถึง 4,000 กว่าบาทเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Reno 4 ธรรมดาเนี่ยก็จะจำหน่ายอยู่ทางช่องทางออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นทางหน้าร้านทางออฟไลน์เองนะครับช็อป Oppo ต่างๆเนี่ยก็จะได้ราคานี้อยู่นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัว Reno 4 Pro ครับจะได้ราคานี้เนี่ยจำเป็นจะต้องซื้อผ่านช่องทางร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นทางช็อปเองเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ลดราคานะครับใครสนใจนะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะรุ่นถัดมานะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy Note 20 นั่นเองนะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full HD Plus ในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Exynos 990 Octa Core ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.73 GHz นะครับในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลครับแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 64 ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลแบตเตอรี่รุ่นนี้ครับจะให้มาอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์และไฮไลท์ของรุ่นนี้ครับก็แน่นอนว่าจะต้องมี S Pen แถมมาให้ในตัวเครื่องเลยนะครับในด้านของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ความจุมาที่ RAM 8 GB ครับ ROM 256 ราคาเปิดตัวนะครับสำหรับรุ่นที่รองรับ 5G เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 28,400 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัว S21 นะครับเพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่นะครับแต่ว่าเจ้าตัว Note 20 เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับซื้อตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับโดยราคานี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับทาง Lazada เองนะครับหรือว่าจะเป็นทางช็อป Samsung เนี่ยก็ต้องสอบถามดูดีๆครับว่าโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับย้ำว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับใครที่อยากจะได้รีบกดสั่งซื้อเลยนะฮะและก็มาถึงรุ่นสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือ Apple iPhone XR นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.1 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1790 คูณ 828 พิกเซลนะครับให้เข้าใจง่ายๆก็ละเอียดกว่า HD Plus ขึ้นไปประมาณหนึ่งนะครับส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้เลือกใช้ CPU เป็น Apple A12 Bionic ครับข้อความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 GHz ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะฮะส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 1,942 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอีก 15 วัตต์นะครับแต่ไม่ได้แถมชาร์จเร็วมาให้ในกล่องนะครับอยากได้เนี่ยจะต้องซื้อเพิ่มเนาะมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม3 กิกนะครับรอม 64 ราคาอัปเดตล่าสุดนะครับก่อนปีใหม่นะครับก็จะอยู่ที่ 21,900 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 16,500 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาตอนเปิดตัวครับบอกได้เลยว่าประหยัดลงไปเนี่ยหมื่นกว่าบาทเลยนะครับโดยในปี 2021 นะครับ iPhone XR เนี่ยก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยให้ความเห็นผมมานะครับว่า iPhone XR เนี่ยกล้องสวยกว่า iPhone 11 ก็มีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะครับแล้วก็ iPhone XR นะครับสามารถซื้อได้ในราคาหมื่นกว่าบาทนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆจริงๆนะครับโดยราคานี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับทาง Lazada เองต่างๆนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางออฟไลน์เนี่ยคุณผู้ชมก็ลองสอบถามโปรโมชั่นดูว่าตอนนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเท่าไหร่นะครับและนี่เลยครับก็คือ Apple iPhone XR เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวมมือถือลดราคาประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ก็อาจจะบอกสเปคได้ไม่ครบถ้วนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันอาจจะยาวเกินไปจนไม่น่าชมนะฮะใครที่สนใจอยากจะดูแบบว่ารายละเอียดข้อมูลเล็กๆน้อยๆหรือว่าสเปคแบบจัดหนักจัดเต็มเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อของแต่ละรุ่น แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์นะครับ ZIXZESTER แล้วก็แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ได้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream Molly Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกาย